เชื่อไหมว่าไม่ได้ตกปลาชะโดมาน่าจะ
เขาจูบอีกแล้ว ปีหนึ่ง
เกือบ <laughs> นี่ไม่ได้ปลาชะโดตัวแรกมาโอ้โหนานมาก6-7 เดือนต้องมีอ่ะ นะอยู่ในขาวเห็นไหมดูนี่ไม่ได้ตกปลาขาวขาวป่ะ
เออเออขาวขึ้นว่าเออ
ขาวป่ะโอ้โหหล่อนี่
แม่
นะ เอ้าเฮียกดวิดีโอเฉย
นิ้วล็อกเหรอ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับรายการ Fishing Easy นะครับอยู่ในช่วงขออภัยมือใหม่หัดตกนะฮะวันนี้ผมก็พา พี่คนหนึ่งที่แบบอยากตกปลาชะโดมากเลยผมก็เลยพามาลองตกปลาชะโดดูว่าการตกปลาชะโดเนี่ยมีวิธีการตกอย่างไรแล้วก็มีเทคนิคในการตกแบบไหนนะครับเพราะว่าพี่เขาก็ห่างเหินจากการตกปลามานานแล้วก็เนี่ยครับพี่คนนี้เลยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผมไหน
อันนี้
เดี๋ยววันนี้สอนให้หน่อย
เดี๋ยว
นี่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ตกปลาชะโด
อ่ะสวัสดีชื่ออะไรครับ
ตีล็อกเบส
ชื่อน้าโอ่งนะครับในนามน้าโอ่ง
อ๋อ
fishing นะครับ
โอม fishing
ก็ยังไม่เกิดมายังไม่เคยตกปลาชะโดได้นี่วันนี้ได้อาจารย์เดียวมาสอนหน่อย
ตีล็อกเบสไปไหม
มัน
มันต้องใช้ล็อกเบสนะ
ลอกเบสนี่มันหน้าตาอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคได้
จะเป็นลักษณะนี้นะล็อกเบสนะ อันนี้คือปุ่ม free spool
โอเคโอเค
แล้วก็นี่ก็เป็นนะครับเป็น star drag เอาไว้ปรับเบรกนะ
อันนี้ โอเค โอเค
เวลาปลากินมันจะแรงๆหน่อยไม่ต้องตกใจนะเวลาปลาชะโดกินมันจะแรงนะ
ได้
อย่าตกใจนะ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้ติดตามชมครับว่าพี่คนนี้เขาจะตกปลาชะโดได้ไหมนะครับ
วันนี้เราเอาอะไรมาตีเนี่ยเขาเหยื่ออะไรตีชะโดอ่ะ
แรมเพจ เดี๋ยวไปดูในคลิป
ไปดูในคลิปอ๋อ
โอเคไปตีชะโดกัน
ปกติพี่ใช้แต่ปลาไหลไงอ๋อ
<laughs> ว่าอยู่
น้ำอ่ะ
ใส่เจ็บเขี้ยวตอนที่กัดพี่เนี่ยขึ้นแล้วโอ้โหขึ้นด้วย
ขึ้นพร้อมแม่ด้วย ตายโอ้โหโอ้ยสัตว์เอ้ย
แม่งเหมือนมันลงทองอ่ะ
โอ้ยเลย คันสะบัดเลยตบที โอ้โห
มันตบนะแต่มันยังไม่กัดคือมันตบอ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็สนุกด้วยพี่แค่ตบอะใช่ป่ะขอให้มันมีอาการหน่อยแต่ไม่ใช่แบบเหมือนตีโล่งๆนะเปล่าๆใช่ไหม มันอยู่ใกล้ลูกเลยพี่ใต้ลูกแล้วอ่ะไม่อยู่ไม่ลึกเลยนะลงไปตีกอเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหรีบกอเลยนะ โดนไอ้ดีมเลย
โอ้โหทำไมไม่เอาวะ ไอ้ห่า
จะโดนไอ้ดีม
ของกูน่าโดนมาก
ใช่ผ่านพอดีเลย
แล้วไม้ซ้ำเนี่ยไม่มีหวัง แปลกมาก
เฮ้ยขึ้นแล้ว นี่ไงเรียบร้อย
โอ้ย
นี่ไงเรียบร้อยของเดียวโดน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 
อุ้ยเอาแล้ว ก็ไม่ใช่เรา
เดียว
ก็ไม่ใช่เรา
เดียวโดน
เฮ้ย
เอาแล้ว
เดียวโดนเดียวโดน
ถือสวิง
เรามาเป็นมือสวิง
ไปถือสวิงไปไปถือสวิงไป เดียวโดน
สมัยก่อนนี่มันต้องเป็นเราใช่ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาดิเอาที่พื้น
โอ้โหใหญ่นี่หว่าพี่ใหญ่นี่หว่า
อุ้ยกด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 
เอ้าด้ามสวิงก็ไม่มี
ทำไมหน้าอกเปลี่ยนไป
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น
ฮะ ก็นะ ช่วงนี้พี่ก็มาปั้นน้องๆนะไว
มันคือหน้าที่ของพี่นั่นแหละ หน้าที่ของพี่นั่นแหละ
ว้า
ไซ
วสวย
ดี ไซดี
เอาไหมซ้อนหลุดไหมเคยจำได้ไหม
ไม่ จำได้
จำได้ไหมตอน
สวิงอันนี้
เหยื่อหนักไหมเหยื่อหนักไหม
สวิงนี้เลย
สวิงอันนี้แหละ
เหยื่อหนักไหมสวิงกันนี้นะ
อุ้ยกดมันกด
สวิง
เอายัง
เอาดิช้อนตูดดิ <laughs> เอาช้อนตูดสิ ช้อนตูดสิ ได้
เฮ้ย
เราในที่สุดเราก็ไม่ซ้อนเหยื่อ
ไม่ซ้อนไม่ซ้อนเนาะไม่ซ้อน
เปิด
ไม่ตักเหยื่อไม่ตักเหยื่อ
นี่ครับเปิดหัว
อุ้ยสีสวยว่า
เฮ้ยเปิดเฮ้ยไซส์ดีเว้ยพี่
ครับครับผมครับ
ไซส์ดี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 อยู่
อ๋อที่โทรเรียกพี่มาเนี่ยโทรเรียกมาตักปลา
ใช
ใช่ให้มาช้อนปลานี่
่ <laughs> ไอ้เลวพูดสิ
ไอ้เลว
ไอ้เลว
<laughs>
นี่กระดี่ตัวใหม่เขา ใช่ไหม
ใช่
แรมเพจ30 กรัม
มาแล้วครับตัวแรกของวันนี้ ก็กัดนะครับแรมเพจนะครับแรมเพจตัว30กรัมนะครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ยาว 7.5 เซนนะน้องดีมนะ
เย่
ถือกล้องพี่หน่อยพี่ปลดปลาก่อน
ถ่ายรูปก่อนเหรอ โอ้ยมือสั่นอุ้ยอุ้ย
แม่งไม่มีหลุดเลยเนี่ย
อุ้ย
เข้ากับ
อุ้ย
มุมปากพอดี
มือสั่นถึงกับมือสั่น
นานๆตกปลาทีนะครับโหตื่นเต้นมากกระบี่เดียวดาย
บ้านน่าจะพอกันใช่ไหมดูตัวแรกของปีที่แล้วเลย
โอ้ย
โอเค ได้ปลาแล้วนะครับ นี่พี่องค์ดูปลาดูปลา
โอ้โหนี่เขาเรียกปลาชะโดใช่ไหมอ๋อหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ปลาชะโดอันนี้ ใช่หัวจะลายๆใช่ลายๆเนี่ย
อ๋อลายๆนี่คือปลาชะโดเหรออ๋อ
พี่โอ่งเขาไม่เคยตกปลาชะโดนะผมก็เลยพาพี่โอ่งมาตกปลาชะโดครั้งแรกก่อน
ทำไม
พี่โอบอกทำไมเป็นคนแบบนี้ ไอ้เลว
อ่ะ ไอ้เลวอ่ะถ่ายรูปพี่หน่อย
ง่วงง่วง
ปลาตัวแรกของเราขึ้นมาแล้วนะครับนี่
จะลายดำดีนะ
ลายสวยเลยเพราะเราเห็นจิบมันก็เฮ้ยพี่แสดงว่าไอ้ตัวจิบเล็กๆนี่น่าจะเป็นตัวผู้ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียป่ะเนี่ยตัวเมียเนาะป้านใหญ่ๆนะครับนี่ ตัวแรกเรามาแล้วนะครับ ก็กัดนี่เลย แรมเพจนะครับ30 กรัมนะครับแต่ว่าความยาวแค่ 7.5 เซนนะคือปลาที่มันไซส์ย่อมๆลงมาแบบนี้อ่ะมันก็จะกินเหยื่อง่ายหน่อยนะครับ เหยื่อที่เราใช้วันนี้ครับตีข้อก้อนนี่เลยแรมเพจตัว30 กรัมนะครับ 7.5 เซน เดี๋ยวเราหลบไปเฮ้ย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 อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยใหญ่นะ
เอาจริงป่ะใหญ่จริงป่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยว
ใช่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 
นี่ไม่ใช่เอาปึกแน่เลย
เกี่ยว
จริงเปล่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ออกไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยวปะเนี่ย
ใช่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 
นี่ไม่ใช่เอาปึกแน่เลย
เกี่ยว
จริงเปล่าหยุดแล้วหยุดแล้วปลาใหญ่นานๆตกปลาทีก็แบบนี้แหละ
ไม่ใช่ชะโด
เอาแล้ว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นถ้าไม่ใช่โยค่อยๆเล่น
มันลากปื๊ดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมันใหญ่ไป
ชะโด
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ชะโดบอกว่าชะโด
เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอยากไลฟ์สดจังเลย
ค่อยๆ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 อะไร
โอ้ยข้อขึ้นนี่
เนี่ยโอ้โหแม่งกินกลางคอกแล้วบอกไม่ใช่ชะโดได้ยังไง
มันใหญ่ไปไม่งั้นก็ต้องเกี่ยว
มันวิ่งปื๊ดไปเลย
อุ้ยมันใหญ่เกิน
อะไรโอ้โหดูร้องดูร้องนานๆตกปลาทีเขาร้องอุ้ยมันใหญ่เกิน
เกี่ยวอะดิ เกี่ยวอะดิ
มันเกี่ยวแน่เลยต้องเกี่ยวท้อง
เฮ้ยรอลุ้นรอลุ้นอย่าให้หลุดนะพี่โอ่งไม่เอานะ
ถ้าเป็นชะโดอ่ะมันต้องถ้าไม่เกี่ยวท้องอ่ะ
มา
มันเป็นไปไม่ได้
อะไรวะ
มันออกขนาดนี้เลยนะ
ปลาชะโดมันก็เยอะแรงนะพี่มัน ใช่เปล่า
ไปพา
เทพา <laughs> เทพาก็มา <laughs> เทพาก็มา
นี่มันไม่ใช่แล้วมึงดูผิดปกติปะ
ไม่ผิดปกติปลามันใหญ่ไปเซ็ตเบรกเข้าเดี๋ยวก็หลุด
ออก
อ๋อเซ็ตเบรกออก
ถูกป่าวะเออถูกเว้ย
<laughs> โถ่เอ้ย
ไม่ได้ตกงาน
อะไร
แล้ว
ปลาชะโดปลาชะโดรู้ว่าแหมปลาชะโดเนี่ยชะโด
เอาไง
ชะโด เดี๋ยวช้อนให้
เฮ้ยไม่เห็นมีไม่เห็นตัวเลยเนี่ยเห็นคอมไหมเนี่ย
โอ้สายตูดมาเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ยเกี่ยวจริงเกี่ยวหาง
เกี่ ยวหางเกี่ยวหางมันตบมันตบมันตบ
พ่อเลยเหรอ
มันตบมันตบ
อย่าหลุดนะพี่โอง
โอ้ยตัวหลัก
เฮ้ยพอกัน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  แล้วเขาก็มีปลาเป็นของตัวเองนะครับ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เขาพูดอยู่ว่าเดี๋ยวกูยิ้มปลาถ่ายรูปมั้งเดี๋ยว
ตื่นเต้นที่ไหน
พี่อย่าหันเหยียบอย่างเดียวเสียวชิบหายมันเกี่ยวหาง
หันไปทางนู้นใกล้ๆโดนหน้า
บ้าดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวชิบเป่งเลยดูดิ โอ้โห
หน่อยเปิดเบรกหน่อยไหม
ชะโดเกี่ยวหางครับในรอบ
น่า
ปลายคัน
น่า
เป็นอยู่ยังเป็นอยู่ใหญ่ตัวนี้ตัวตัวเมีย
อุ้ย อุ้ย
นี่นี่
เอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
อุ้ย
โอ้โหตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ยโอ้ย
yes
เกี่ยวนับปะเกี่ยวนับปะ
นับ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 ให้นับให้นับให้
โดนแล้ว
โอ้ยพี่
โล
โอ้มันไม่หกแล้วมา 7-8 โลแล้วมา
7-8 โลอ่ะ
อ้วนชิบเป่งเลย
ผู้ชม
อุ้ย นี่ตัวเบ็ดเดิมนะครับ เจ๋งป่ะ
เดี๋ยวเราระวังมันสะบัดหางดึงออกเร็วๆ
เฮ้ยนี่ดูครับตัว
อ๋อ
อุ้ย
เบ็ดแบบ
นี่
ตัวเท่าไหร่นะเหยื่อตัวเท่าไหร่นะ
อันนี้เหยื่อตัวละ150 บาทเอง
150 บาทดูดิ นี่ตัวเบ็ดใช้ได้เลย
อันนี้คือเรียกว่า ตกจนกว่ามันจะขาดนะเพราะมันไม่มีพัง
เออ
เออ
ตกจนกว่าจะขาดไปเลย
เจ๋งสปิดลิงก็ใหญ่นะ
action เป็นไง
action ดีมาก
ใหญ่อะ
yes หนองแล้วปลาลูกปลาพี่ตกไม่เป็นน้องมันไม่สมศักดิ์ศรีนี่ดูด้วยนะโอง fishing ไปตกปลาตัว 2-3 โล เสียภาพพจน์หมดใช่ไหม
อืม มันตบ
ไอตัวนั้นน่ะไอตัวนั้นนะพี่รู้ว่าตัวเล็กไงพี่เลยสะบัดทิ้งตอนนี้มันจะกัดเองอะรอตัวนี้
ก็เลยเอาเลย อันน่ะ โอ้โห
yes โอ้โห
ใหญ่มาก
โมจัด
ใหญ่มาก
อุ้ยมีเจ็ดอะนะครับ
มาถ่ายรูปทีเดียว
มาจะถ่ายรูปให้
เหนื่อย
ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ
ตอนแรกเดี๋ยวก็ว่าปลาเดียวแม่งตัวใหญ่แล้วไอตัวของพี่แม่งตัวเล็กเพราะปลาแม่งขึ้นเล็กนะ
เออ เออ ใช่มันขึ้นเล็กมาก
ขึ้นเล็กมากนี่ของผม
แม่
โอ้
ประมาณสัก4ของพี่โอ่งอะ
น่าจะประมาณ7ได้
7 โลนะ7โล
โอ้แม่งข้ามกันเยอะเนาะ
ทำไม
นี่
เยอะ
เมื่อกี้โอ้โหกะว่าสวายแน่เพราะมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นโอ้โห
มันวิ่งปื๊ดไปด้วยอ่ะ
ไม่นานๆตกชะโดทีมันจะเป็นหุยปลาสวายปลาสวายคนเหมือนคนไม่เคยตก
ใช่ นี่ชะโด
บาบึกบาบึก
ปลา
เออตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากครับ
นี่
หัวใจเต้นรัวๆอุ้ย
ให้ดูไซส์ให้ดูไซส์
คนละไซส์เลยนี่ลูกปลาไงตัวนี้ผมสะบัดออก
ไม่พี่ตัวผู้อ่ะมันตกยากกว่าเพราะสังเกตไหมปลาตัวเมียจะกัดก่อนแล้วตัวผู้
อ๋อเหรอ
จ้า
จะกัดยากมันจะเลี้ยงลูก
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พอใจเท่านี้นะท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวไอปลาคู่นี้ผมจะขอเอาไปปล่อยที่เขื่อนรัชโลธรนะเพราะว่าผมอยากให้มันข้ามสายเลือดกัน
อ๋อให้มันจะได้แข็งแรงใช่ไหม
มันจะได้แข็งแรง ใช่แล้วช่วงนี้เขาปิดเขื่อน
มัน อ๋อ เรามีออกใช่ไหม
นี่ถังโอ้ยถัง
นี่ออก
ไหนดู
พี่
จัดเต็มสร้างมาเพื่อสิ่งนี้
ขยับ
ไหนดูถังออกเขานี่
เลย
นี่
รับรองไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายโอ้ยพี่ปลาพี่อย่างใหญ่อ่ะ โอ้ยโอ้หัวชน
อุ้ยโอ้โหตายเพราะนี่ไงแหละ
ตอนนี้ตาย
โอ้โห
ตอนนี้ตาย
ไปทั้งคู่เลย
เฮ้ยโอ้โหสบายไหนออกยังไงไหนออกไงออกมันยังไง
โอ้ย นี่เดี๋ยวเปิดออกให้ดูพี่จับหน่อย
ดูดิจะได้มั่นใจมันไม่ตาย
อันไหน
นี่ มีออกด้วย มีออกด้วยแล้วมีระบบเติมน้ำด้วยนี่เติมน้ำด้วยเป็นไง
มันก็จะคายคาวมันออกมาอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วก็มีดูดน้ำออก
แล้วมันดูดออกได้ปะ
นี่
น้ำวนน้ำวน
มีน้ำล้นมีน้ำล้นมันก็จะล้นออกไป แต่ว่าปลาชะโดเราอย่าไปใส่น้ำเยอะ เพราะว่ามันจะขึ้นจิบหายใจไม่ได้
เดี๋ยวมันจมน้ำ
แบบนี้อุ้ย
แล้วเราไม่เปิดออกไหมล่ะ
พี่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันขึ้นจิบหายใจ ดูถังความยาวถังเดียวความยาวนะ
เท่าไหร่
1.10 เมตร
เฮ้ยห่างพี่เมตรเป็นเมตรเลยเหรอ
ก็ของเนี่ยของเดียวความยาวเนี่ยมัน1 เมตร 10 เซน
เอาพี่จะ
ของพี่น่าจะ1.20 เมตรละปลาชะโด
อุ้ยถ้าเมตรกว่านี่ปลามันต้อง10 โลไม่ถึงหรอกเออตัวงอด้วยนะ
มันงอนะเนี่ยตัวมันงออ่ะ
ตัวงอ
เมตร 10เลยเหรอถึงเหรอ
1.10 เมตรดิ
เนี่ยหัวชนหางชนเลยอ่ะ
เนี่ยจากเนี้ยยาวมาถึงเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยเมตรหนึ่ง
แสดงว่าตัวนี้ต้องมี8 โลครับ
อ๋อไม่ใช่พี่ความยาวถึงนี่มันเมตร
อ๋อ
10 ตรงนี้ก็ประมาณสักตรงเนี้ยเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งนี่เมตรหนึ่งนี่เป็นเมตรหนึ่งนี่8
เมตรหนึ่ง
โลเลยนะ
เมตรหนึ่งแต่หางพี่ยังดูหางปลาพี่องค์ดิยังชนเลย
8-9 โลเลยนะ ใหญ่ใหญ่
ชนหัวก็ชนเนี่ย
ของพี่นี่เมตรหนึ่งพอดี
หัวชนหางชน
จะ
ไปอยู่รัชโลธรกันลูก
นะแรมเพจเกี่ยวหาง <laughs> โคตรมันกว่าติดปากอีกบอกเลยถ้าติดหางทุกตัวนี่ผมว่ามันกว่าติดปากนะจริงๆนะ
<laughs>
ดึงแรงไง
เออมันสู้มันสู้
จริงมันดึงแรงแต่โอกาสที่ติดหางเนี่ยยากมากนี่เป็นปลาตัวแรกที่ติดหางตกปลาชะโดทั้งชีวิต
น่า
มันตบนะมันตบนะ
เอาจริงๆ
มันตบแล้วตัวเบ็ดเขาดีอ่ะ
ติดยากติดยาก ใช่แล้วตัวเบ็ดแม่
อ๋อ
เออ
งอย่างเจ๋งนะครับตัว150 บาทคุ้มมากไป
เออ
หาซื้อกันนะครับ
action action
ถ้าไม่มีมาซื้อที่เพจร้านโอ่ง fishing เดี๋ยวขายแม่งตัวละ80
เออ
บาท
อันน่ะ
<laughs> ไม่ใช่
แอค
พูดเล่น
action แบบยั่วโมโหปลาสุด
150 แล้วที่สำคัญพี่ตกไปเถอะไม่มีพัง
150 บาท 150 บาท ข้างในมันเป็น
ๆถ้าไม่หลุด
เป็นเหล็กหมดเลย
ถ้าไม่ขาดใช่ไหม
ถ้าไม่ขาดคือถ้าขาดคือจบกัน
ไปต่อเรา
โอ้โหมันว่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs>
<laughs> ไม่ได้อยู่คนเดียว
ฉันมาเป็นตากล้อง
เอ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
อื่นๆเอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วมันนานแล้วเนี่ยสองตัวเนี่ย
ขอไปกิน ปีโป้ก่อน ฉันมากินปีโป้ที่นี่
รูปมารูปมารูปต้องมาแล้ว รูปมาเลย
เดี๋ยว รูปไปดินเดี๋ยวดินโพสรูปในเพจหน่อยเดี๋ยวพี่ไกด์หาข้อไป